ประกาศบ่ฮือกับหลังหัน เจ้าเก้าแล้วยังเจ้ากันชื่อเสียงเลี้ยงน้ำฮือมันเป่งมันกว้างพี่น้องบ้านเฮาบ่ฮือได้หายสูญต่างมาช่วยงานบุญเหมือนกันทั้งนั้น จีบมันยังมาม่วนลำ
ก็ตีเป็นอาการเป็นงานวันนี้สามัคคีร่วมกันและมีตึงเสื้อขาวกับมีตึงเสื้อดำมีตึงชอลอบอเปิดไม้ยกเก้าอี
เจ้า เออแม่นะกะ
จะได้บริการเฮ้ยเมฆก็มานั่งตรงนี้ขยับขยับแล้วเข้ามาหน่อยสิมาหน้าเวทีก็มาพอไฟคำ
เอ๊ะ โอ้ดูจ้างหนังนี่แม่เห็นอยากเอาเต็มที่ซะเนอะ
ตอนรับป่าสร้างตอนรับหนองตุ่ม
เจ้า อ่า
สีเมืองมุนและก็เมฆข้าววังพี่น้องตั้งหลายที่อยู่ข้างหลังที่อยู่แคมแคมให้มาข้างหน้าจะได้หันนะ
จ้า แคมแคมไม่อีก อ่ะ
จะได้หันตาได้หันหูดังได้หันแผวกิ้ว
ไอ้อย่างแคมแคม
หิมหิม
มาโตมาช่วยกันเล่าคนแก่เท่าเฮาบะหืนนีสันต้นม่วงโป่งทวี พดไปโป่งแดงใหม่ ปีน้องมาเอี่ยวมาจากงานวัดงานว่าเขาต้องเอาใจใส่มาช่วยบ้านเหนือมาช่วยบ้านใต้บ่ฮือไล่ตังศีลตังธรรม ขอบคุณนักๆนะเจ้าคณะกรรมการเฮา มีจ้อยมีโซมีเพื่อการลั่นเล่นมีโต๊ะมีเต้นมันยังมาม่วนลายลำวงบ้านเฮาม่วนตามสบายเอาใจยิงใจพดแผ่วขี้เหล้าวันนี้บ้านเฮาบ่แปลงใจซึ้งเสียงปีเสียงซึ้งมันม่วนใจเศร้าเศร้า จีม
ยังกำ
โห ยังไงยังกำ
ประกาศถึงคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ข้างหลังและที่อยู่แคมๆ
โอ้ยังหยัง
กรุณาเข้ามาตากแดดอยู่ทางด้านหน้าเวทีด้วย
โอ้ ไม่หมดกะแห้งหมดกะ โอ้นะโมสามโคไอ้ธวัชจะจวนเปิดมายังหยังแคบแคบหิมหิมข้างๆ
จ้างชอเงาเออง่อมเหงา
โอ้ก็มาเงายังหยังก็เปิดกับหนังเวทเวทีนี่รู้
อ่า ถ้านั่งอีฮะปวดแกนตา
ปวดใจเหรอ
นะฮะต้องเอาแกนตาข้างนี้มาพอตังเพ
โอ้
เอาแกนตาข้างเพไปพอตังปูน
โอ้
ถ้ามาต้อมต้อมดังหน้านี่ฮะได้พอไปตีเดียว
โอ้ ลวกอะละเฮ้ยแม่เฮ้ย
แดดวันสองนะแม่นะ
อ๋อแดดส่องแม่ว่าโอ้ย
สิบเจ็ดหมู่บ้านมีที่ไหนพ่องกอดกล่าวต้อนรับมารถตะเกีย
ฮะ โปโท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 สิบเจ็ดหมู่บ้านหมู่บ้านแรก
อ่า
สันทราย
อ่า
แม่คาวัง
อ่า
ร่องทาน
อ่า
ดองพักจิก
น้องพักจิก
ทรายขาว
สายขาว
ต้าห่อ
นายแหม
หนองตุ้ม
นายแหม
โป่งแดง
นายแหม
ร้องทานเหนือ
นายแหม
สันต้นม่วง
อืม
ร่องทานกลางโป่งแดงใหม่
อืม อืม
รวมใจสมานมิตรสายทองโป่งทวีและโดงลาน
สิบเจ็ดหมู่บ้านสิบเจ็ดป่อหลวง
โห
ถ้าป่อหลวงมาคนละร้อยสิบเจ็ดหมู่
โหตัวใดล่ะ
อ๋อได้พันเจ็ดแล้วอีก
ปันเจ็ดแล้วนะขนาดคนร้อยนี่นะอ๋อ
ดอยดินแดงมีไหนแม่
ฮะ
ห้วยอุ่นห้วยดอกอุ่น ถึงหรือยังก็ว่าเลยมาละหน้านี่เหรอ หน้านี่เหรอ อ๋อ
อ๋อ
นี่
ฮั่น
มาลงนี้นายต้องห้องเพลงนี่ให้แม่อุ้ยฟังเนอะ
ฮะ
อ่า
โอ้แปลว่าสูนี่ถ้าอย่ามามันถ้ามาลงนี้นี่นะ
อ่ามือกองพร้อม
อ๋อ เป็นว่ามันหูเอาแดนเซอร์ก่อนเมาแต่ไก่เจ้าไปก่ะแดนเซอร์
ชิงฉากพร้อม ฮะ เบา
น้องก็เป็นแดนเซอร์เก่าเลยนี่อย่างไอ้อย่างห้องเพลงนี่คือถ้ามานี่คือเป็นสัญลักษณ์เลยกะ
ต้องเป็นสัญลักษณ์เลย
อ๋อ
เพราะว่าพ่อครูศรีทวนสอนน้อยนี่เปิ้นตั้งอกตั้งใจไว้
เจ้า
เปิ้นบรรจงประพันธ์จิกไปประกาศลงกระดาษ
ฮั่น
ว่าเพลงนี้จะต้องเป็นเพลงประจำ
อ๋ออันว่าแต่ว่าดีนี่
อ่า แถวซ้ายข่าวนี้
ขอฟังสักหน่อยจะได้ก็เจ้า
อ่า ตอนนี้เสาะหานักร้องอยู่
โห แล้วอย่างนั้นเนาะเป็นไง
เสาะหานักร้องเอาไปอัดเพน
อ๋อมันเป็นได้ไอ้ยังเหมือนยังเชาะอยากเชาะเย็นแต่ว่า
อ่า กำลังฮับสมัครนักร้องเสียงดีของอำเภอพานของจังหวัดเชียงราย
อ๋อ
อ่าไปบันทึก
เจ้า
ซีดีเพลงนี้ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
เพลงเพลง เพลงชื่อว่าเพลง
ดินแดนดอยงูที่อยู่แม่ชี
อ๋อ
ชื่อเพลงดอยงูครับ
เพลงดอยงูอ๋อธรรมโมสังโฆแล้วยัง
มีดังนี้อย่าแม่ดอยงูอ่ะ
แล้วยังมามีคนห้องเตือนสมัครเตือนเอ็นเนาะ
แม่น วันนี้ถ้าฝ้ายคำ เสียงหวานเสียงโป้ยก็อาจจะเอาฝ้ายคำเป็นตัวเลือกที่หนึ่ง
อะไร ไว้
อ่า
เออ ก็ได้กับคุณสมบัติจะได้ใครได้เสียงจะได้ก็มีเดี๋ยวเจ้าจะไปสอบฮือ
อ่า ถ้าเสียงชวนพิษม่วนก็เจ้าเสียงชวนพิษ
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวกันเนอะเออ
ลองแซมเปิลพอเนาะ เป็นความตั้งใจของพ่อครูซอเดอร์มันแต่งไว้ อ่าจ้างนักฮ้องจะไปก่อนเนอะกองกองกองตัวก้น <laughs> เขาบุคีนะ ลองฟังวะเนอะครับ เพื่อมันเป็นเพลงประจำถิ่นบ้านเฮานี่เพราะว่าพ่อครูศรีทวนเนี่ยปราชญ์แห่งเจียงไฮ้เนี่ยมันแต่งไว้ อ่าเนอะ เอายัง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครูบา บอกว่าขอฮ้องดังๆหน่อย
เอาห้องดังๆแหมน้อย
เจ้า เพราะว่าเครื่องเสียงนั้นศูนย์หน่อย
อ่าครูบาเจ้าไปได้ยินอ่า
เจ้าไอ้ต้อมมาแล้วกะ
มีตัวใดลิงฮือเสียงปะ
ไปรับแล้วกะมาล่ะตื่นล่ะตื่นกับหน่อยต้อมเนาะ
เอ๊ะดังแก่คนเท่าไอ้เต็กยำยาบกะ
ว่าครูบาสั่งไปอย่างม่วนดีครูบาก็สั่งหลายรอบแล้วนะซ่อไอ้ต้อมปะปะเนี่ย
เออ อ่าบทเพลงนี้นะครับประพันธ์โดยปราชญ์ของเจียงไฮ้
เจ้า
แต่ว่าผ่านมาหลายสิบสาวปีละ บ่ได้ถูกบันทึกเป็นทางการเตื้อ
อ๋อ
อ่าเพราะหานักร้องมาได้เตื้อ
บ่ได้เตื้อ
อ่า
อันว่าแต่ว่าดีขอฟังสักหน่อยเนอะไอ้เนอะเปิดกระทาบตาเราฟังเนาะ
ครับ
เจ้า
สำปรึงตำปรองสำปรองตำปรึง
โอ้ปัจจัยจะได้อันนั้นมันเพลงโอ้ปัจจัยบ้านเฮาโลโอ้ใจพ่อปดีคนเฮาโอ้เป็นเพลงอย่างนี้เนาะ
โอ้เด็ก
บ่ใจกล้าพ่อครูสีทวน
ผู้มาก่อน
สู่จะพ่อครูไปเสียไปหายนะบ่เดินเนี่ย
ผู้มาก่อนการ
อ๋อ เอาเพลงจ้าเพลงมวยเจ้าอันนี้
เพลงจ้าเพลงจ้า
อ๋อเป็นเพลงจ้าเนาะลองฟังดูนะแม่เนอะ
ดินแดนดอยงูที่อยู่แม่ชี ดอยดินแดงแหล่งคัมภีร์สถานแม่ชีตั้งสูง ถนนสายผ่านเขตอำเภอพานบ้านห้วยดอกอูน ดอยงูที่อยู่นักบุญแสวงเพิ่มพูนพระธรรมสัจจา บัวคำช้ำหนักโดนพรักลอยแพ ผัวมีเมียใหม่รังแกดอยงูช่วยแก้ล้างแผลปัญหา กล้ำกลืนฝืนปวดโกนหัวบวชสวดภาวนา บำเพ็ญวิปัสสนาขอโมทนาบรรดาแม่ชี ปราณีอกหักคนรักเปลี่ยนทางเขาชิมรสกลิ่นนวลนางอิ่มแล้วเบือจางหลีดข้างห้างนี้ บวชชีดีอย่างบวชหลีกห่างเส้นทางโลกีดอยงูเป็นที่รู้ดีสำนักเมชีที่สงบใจ เรานั่งรถผ่านมองหันไปด
ลาลาแลมทำ
ูเห็นบันไดนาคลาดชูขึ้นบนดอยงูน่าดูเลื่อมใส มันเป็นที่ยังบวชหลีกห่างร่มทางเบาใจ ดอยงูยังอยู่ต่อไป รอรับฟอกใจ บันไดแม่ชี
โอ้ยขอเสียงตบมือนะแม่
ขอเสียงปรบมือนะครับ
โอ้โหอันนี้ตบไหลก็ได้แม่ เอาเสียงหยักเสียงเย็นอย่างน้ำหลวกไก่ไอ้ธวัชเถย
พ่อครูซอพ่อครูเกาเปิ้นประพันธ์ไว้
อ๋อ
นี่
เจ้า
บ้านเปิดเมืองเปิดมันขี่รถไก่นี่มัน หันขึ้นไปบนดอยให้นะ
อ๋อ
อ่า ดอยงู
เจ้า
อ่า
ตำนานเนาะ
ครับเป็นตำนาน
อืมเจ้า
ปราณีอกหักคนรักเปลี่ยนทาง
หัน
เขาชิมรสกลิ่นนวลนางอิ่มแล้วเบื่อจางหลีกทางห่างนี้
อ๋อไอ้
บวชชีดีอย่างบวชหลีกห่างเส้นทางโลกี
นั่น
ดอยงูเป็นที่รู้ดีสำนักแม่ชีที่สงบใจ
อ๋อ
มาครบทั้งสัมผัสนอกและสัมผัสในนะครับ
เจ้า นั่น
ค้างกันนักร้องวันนี้จะมาสมัครนักร้อง
ก็วันเนี้ยก็วันแน่บึดก็อันอันก็อ่ะลองดูตามข้างตามหิมก็ได้เนอะเพื่อจะสนใจมีเมียมองนะแม่เนาะเออ
อยู่เนี่ย
เออมาเป็นยังไม่ชี้บ้านม่วนบ้านงาน
มีการกรรมวากับวัดเอิ้นปากตั้งก้อยเอิ้นปากยา ตะกี้ก็ได้ใบดีกายื่นขึ้นมาฮือเฮาได้อ่านรายชื่อเปิ้นว่าก็รายนามมาบรรยาจะมีภัยในโบนแฮนเบิดหนึ่งไฟข้ามากู้ข้างก็ขอฮือนางสู่ก้อยบรรยาย เปิ้นจะตอดกฐินเปิ้นจะกินสลักหรือว่าบวชหนักหรือว่าปิ่นป้อยหลวงเปิ้นเฮเห็นก็มาปิ่นละขบวนรบกวนอู้กันที่นี่เปิ้นว่าจัดการจัดงานเนื้อหาใจความงานไอ้ยังวันนี
โอ้งานให้ญ่
จีม และนำ
ก็ว่าเป็นโป่งแดงสักว่าเป็นงานใหญ่ครับคว้าครับไข่ก็อย่าอูจะจาจะร่วมทำบุญเน้อพี่น้องศรัทธาหนึ่งมกราจะมีงานครั้งนี้ซ้ำเป็นงานปล่อยหลวงปล่อยลามจัดการงานบอกน้องบอกพี่ได้อู้กันบอกคือลบหลีกลี่วันนี้ก็จะมีหลายปอย เป็นงานปล่อยหลวงเสนาสนะ ดีอันละบ้านเฮาบ่คอยเหมือนเหมือนโป่งแดงบ้านเฮาอย่ามีปล่อยบ้านเฮาฮ้องว่าปล่อยหลวงบ้านเฮาบ่ฮือไก่ฮือกวงเมื่อมีงานปล่อยหลวงอะยังมาชื่นใจลำ จีบ และน้อง
จะได้ชะลองเสนาสนะแก้วรัตนะควงแก้วตั้งสามเปิ้นจะมีฉลองอะยัง
โอ้
อู้บนผามบรรยายเป็นคอ
ถามอ่ะล้ำเหลือไว้
บุญกินเขาว่าบุญตันนะเอิ้นบอกบุญตึงแม่ตึงปอสูงก้อยอูเป็นคอเป็นคอเปิ้นกินเปิ้นตานเปิ้นฉลองอันใด
ก็มันมาโดยโกนเฮาแต่แต่มันยังบอกไปถามประหลวงกับนันก้อย
อืม ชะลองเสนาชนะก็ว่าปวยหลวงและฉลองผามไม่
บ่ใจ
มีตังนอกก็ว่ามีตังในจะมีแจงเหนือก็ว่ามีแจงใต้อติเปิ้นว่าฉลองฉลองลูกศิษย์บัวซอนบอกมาจะจำไว
อ๋อมันนึกว่าฉลองผ่านโซเหียกะ
้ จีนฉลองพามชอ
ก็พี่น้องบ้านเฮาคนเฒ่าคนแก่ปากันมาเว่บัดใจฉลองพามเดี๋ยวอย่าบอกคือยอดคนงามเป็นว่าปอยหลวงอุโบสถกุฏิสงฆ์ศาลารับรองกินข้าวตอนฟังกันหมดหมดพี่น้องตั้งหลายสิบอดเศร้าอดอุโบสถบ้านเฮา งามงาม ปอยหลวงสามอย่างก็ได้เด้อ
ชามยัง
ปอยหลวงอุโบสถศาลารับรองว่าตัวนายมองแถวกุฏิสงฆ์ วันนี้ห้ามแปลงหน้างง คณะสงฆ์สายขาวก็ได้ ปีงานปล่อยหลวงปล่อยลามพี่น้องกินตามตามปืนเก้าไม่ จีมบ้านเฮาม่วนใจลำ
เปิ้นลังไหลมาตอมมาจุละฉลองวัตถุละเปิ้นว่าสถานเลยจัดปอยหลวงเลยจัดปอยลามมากะฮือมันม่วนกับพี่น้องเจ้าบัน ไฟคำอูมันถูกถูกไม้บะแข่งบะดีเอาเป่งดุกันยำเมื่อไฟคำขึ้นมานั่งบนหันบอกว่ามีสามยังบอกว่ามีสามออน
แม่นแล้วเจ้า
มีตึ สามอย่างมีตึงสามอัน เนี่ยอย่างเปิดเอามารวมกัน
โห
สามอันมาจัดแค่หนึ่งวันมันตึงบ่ดีมันตึงบ่ถูกต้อง ฉลองสามอย่างสามอันรวมเป็นหนึ่งวันจ้างชอเดือดฮ้อน
โอ้ อันเดียวกับพวกจะนักกำเหลือเราสู่
เดือดฮ้อนกะ
เฮ้ย เดือดร้อนนะ
โอ้กะถ้าฉลองเป็นวันๆไปเขาได้มาสามเตื้อ
โอ้ย
แม่ก็
อ๋อ
อันนี้เอามาหวบวันเดียวกันเนี่ย
เอาอันนี้
บ่ถูกบ่ถูกบ่ถูก
อันนี้กำกึดเนาะ
เขาได้มาเตื้อเดียวอ่ะ
ไปว่าอย่างอันเนาะไปไอเท่าวัดกลัวจะได้สินทรัพย์เป็นเงินเมตตากลัวจะได้เงินทองเฮากาเสาะตีไหนมาก็ยากไปยากปวดคณะศรัทธาก็มีนักมีหลายกลัวจะแปลงเป็นยอดเป็นยอด บ้านเฮามันนักไปนักปอดกลัวจะใส่ยอดหอมตาล เออถ้าเป็นอย่างความคิดอย่างไอ้ทวัดก็ดีอย่าง
แม่เฮาได้กินหลายเตื้อ
จ้างสามวันจะเอาที่ไหนมาจ้างจ้างโซนั่งฮานหมูนี้ซ้ำกินหลายกินแล้วนอนมันบ่สนใจใคร แรงมาก็ขอหักเลือดเรา
นั่นนะ
แถมมาปอเล่นแผ่วดนตรีหนุ่มน้อยสาวจีมันม่วนใจห้าวสาว
โอ้เขาลอยจะตายเขาตึงจ้าง
โอ้ได้ไงว่าเปิดลอยบ้านฮะ
เขาขี้จี้กัน
เปิดมันหามันฮิ
ปัญหาวันนี้
ปากมันถึงบดีแห่เออปากแห่เนี่ยว่าก้อย
โป่งแดงมันหามันฮิแกวนเก็บแกวนจิเศรษฐีเปิ้นลายสามวันตึงบ่ลำบากใจ เต้าใดเปิ้นก็ตึงอาจารย์จ้างบ่ได้กลัวมาเลี้ยงอาจ้างอาปีจ้างชอกินเต้าใดกันนอตึงจะหามาเลี้ยงคะเนมไฟคำกินจนเสียงมีแหบกะเลี้ยงแหบกินบุงกะเลี้ยงบุง
โอ้ มีแต่ได้กินหมด
เออบ่ต้องกลัวได้เลี้ยง
ทำหมด
บ้านเฮาคนรวย เปิ้นมันหาแล้วก็เปิ้นมันฮิแกวนเก็บแกวนจิเงินทองเปิ้นลาย สามวันมันก็ตึงสบายกันว่าสูจะมาซ้อจะเอาใจเจ้าบ้านตึงบ่กลัวได้จ้างไฟคำถ้ามีปอยสามวันจะเอามานั่งบนหาน
และสามวันนี้ไผ่จะมาล้ำเหลือ
จีบคณะเดียวสามวัน
ก็อย่าเอาคณะเดียวสามวันพิมพ์เงินบาตันจะไปซ่อที่ไหน จ้างซอแล้วมันหักเลือดลายกินแล้วสบาย อย่างกับวัดมีงานวัดวานี่ก็เมื่อใด ตัวป้อใจมันหักเลือดจนกัดแถมปะปอไปขอสินข ซับขอตักกับพี่น้องใน งาน
เอาดึงบอกคณะไหนบอกคอแสดงว่าจ้างซอปลอม
โอ้ย การงานบ้านเฮาปล่อยหลวงครั้งนี้เสนาสนะพี่เบ่าน้องสาวอุโบสถเป็นเรื่องเป็นราวสายขาวเมืองพานใจกว้างหน้าบุญได้มาเขตโป่งแดงจากโซมันแหงมาเหมือนเจ็ดลำโอ้ผาธนาครับรถไก่นี่แม่เหยเมื่อได้อย่าได้เข้าโป่งแดงนี่หรอ
เปิ้นว่าวัดจะดีอาศัยเจ้าบ้านช่วยบ้านเขาจะสวยได้วัดดัดนิสัยจะเป็นปึ้งกันไปนอกไปในและจะเป็นอันใดบ่กึดยากจะสร้างวันนี้ก็ได้แผ่วตึงอุโบสถกุฏิสูงเปิ้นว่าหลังงาม ศาลาเปิ้นเป่งเปิ้นตั้งเพราะว่าบ้านเฮาเปิ้นร่วมกันกู้คน อืม เปิ้นว่าบ้านจะดีอาศัยวัดจุยวัดเฮาจะสวยได้บ้านดัดนิสัยเปิ้นว่าบ้านกรรมวันคันกันกับบ้านอะไรเปิ้นว่าย่ามาตีนไปกะตั้งได้กะตึงบ่ได้กันบ่โหมกินกันบ่โหมตัดหมู่ป้อน้อยหมู่ป้อนนานไปตึงบ่กินนะบ่ใจ จีบต้องฮือมันได้แบบนี้
ก็กินตานบ้านเฮาเหมือนกันล้อนล้อยังกับพี่กับน้องช่วยเปียกช่วยกันเก้าอี้ยังว่าจะมีปอยมีลามพี่น้องคนฟังยังโหมซอโหมจ้อยบางห้องก็โหมไปตั้งดนตรีบ้านเฮาของดีบ่มองต่ำก้อยบ้านยังนั่งฟังเสียงซอเสียงจ้อยด้วยสามัคคะงามมา
เอาหมดดนตรีคือขี้เหล้า
ไป
ชอคือคนเฒ่า
โอ้ไปว่าอันกัน
<laughs> นอ
การงานบ้านเฮาตำว่าตำวัดปีไหลน้องนักข้ามดอยคุณเขาจากโซวันนี้เอาแบบสาวสาว ถึงว่ามีไปตังคนเท่า เอาแบบใจใจยิงยิงกับมีโซสติงฮือม้วนงันสั่นเรา
บ่เอาเท่ามา
เบาเบาเบา เอาแบบขัดร้อนร้อน
เปิ้นถึงว่าจ้างซอมันก็มีบะเลอะเฮียบะเฮียเบอะจะเอาซอแบบไหน
สวัสดีเจ้า
นี่จะหาละมาซอเอาใจรางวัลภัยไหนเอามาปั่นยื่นฮือ อีป้อละเอ็นะดูจ้างซอเปิ้นว่ากำมาขอแป้งเหลือกำซื้อ
ขอบคุณเจ้า มาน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 ไป
ป้อเศรษฐี เอามายื่นฮือขอฮือรำขอกะฮือรวยฮือหนึ่งร้อยบาทกลายเป็นหนึ่งร้อยล้าน
โอ้ถ้าข้าได้สองร้อยล้านเหรอ
เอามาร้อย
ไป อันนี้น้องไบค์เนอะลูกหลานเปิ้น อ่ะ
ตะกี้นั้นก็คือน้องไบรท์ว่าหู้เป็นลูกก็ว่าหู้เป็นหลานเปิ้นเอากะมายื่นบนพามขอบคุณน้ำใจเสียงทานฮือรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงียนได้เงินแสนหาวได้เงินล้าน้
โอ้ย โอ หาวมาได้ก็ได้เงินล้านแม่วะ
เป็นนักหาววันค่ำลุงเลย
เออ โอ้ ใต้ขอขอบคุณรางวัลน้องใบเปิ้นก็ตั้งใจได้เอามายื่นกลางพามเออไอ้เขาวัดละกับอีปี้ไฟคำเฮืออยู่ม่วนกินหวานสวัสดีปีใหม่ขอขอบคุณนะนำอกน้ำใจไก่มาไก่ไปก็ยังมาปั่นปุยไฟบ่ไอ้เท่าวัดมาสลิดอย่างง่ายยกขวายกซ้ายล้างวัด
หมา นหมาน หมานหมานหมานเอาหมูเอาจุมมันมาเด้อ
ไอ้มาแก
สิบเจ็ดหมู่บ้านเด้อใช้ข่าวเด้อ
บ้านเฮาขอบคุณน้องใบปั่นปีปุยไฟเป็นนักเป็นนาสิบเจ็ดหมู่บ้านได้พัฒนาเอาใจสัตว์ทับบันมาม่วนลายขอขอบคุณตั้งหลวงตั้งหลายฮือป้นเคาะป้นภัยปีใหม่ปีนี้ โอ้โหห้าสิบแหลกของรางวัลขันเต้า
ไว้ชาท่านเฮียเจ้าเจ้าตึงบ่ว่าคู่เก้าตึงบ่ว่าคู่ไป
ใจเจ้า โอ้ไหวครูบาอาจารย์ไว้
สายข่าวคนนักคนหลายเฮอเขามาจ้างซอตีนี่
หา โอ้
วันนี้ตั้งงบเอาไว้
เต้าใด
เฮอได้หมอกสามปันสี่
โอ้ โมสังโฆ
ก่อนว่าได้งบวันนี้หัวหมูหัวไก่เล่าเขาเล่าแดง
อ่ะ หัวหมูหัวไก่แล้วขาวแล้วแดง
นะปะโคไม่โคนะ
แล้วไผ่อย่ามาแก้บนถ้าได้รางวัลอ่ะ
ป้ออาจารย์วัดเนี่ยกะ
โอ้ คนบนมามาแก้คือปออาจารย์มาแก้บนไว้แม่พอฮะธรรมโมสังโฆ
จักขอขอบคุณนะคุณนะพ่อน้องใบ น้ำใจเอามามอบมาป่านาตั้งนี้ไปนะอยู่ดีกินนวานะปีนเงินนะปีนข้ามาไหลเขาจ้องเข้าบ้านรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินเศษฮือลอยเหลือเก่าลอยล้านปันล้าน จีมตะเพมาแหมแล้วเดี๋ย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 ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
คนละเพื่อกันคนละเพื่อกัน
เดี๋ยวก่อนโทรถามเราอ่อนก่อน
อันนี้แบ่งเขตเกิงเวที
อ๋อ
ไอ้แป้นนะเนี่ยเพิกไอ้นะอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้น้องอย่างลูกน้องอะไรคะ
นะ เอา
น้องพลอย
มันบ่พอปากอีแม่
นี่ลูกครับ น้องเพชรโอ้แสดงว่าเป็นพี่น้องกันแน่นอน
เอา มา มาเอาแล้วมีไหนใบของน้องเพชรน้องพลอยมีไหนน้องบานชักพลอยชักเพชรแต่มาใบหนึ่ง
โอ้ อันนี้มันเพิกทั้งไอ้หรอ
อ๋อไอหูก่อ เนี่ย
มันเพิกทั้งไอ้หรอ
บ่เดี๋ยวนี้นะ
มาเกี่ยวกันหรอ
จ้างโซซ้ำอยู่ข้างสไลเดอร์เปิดเอาสตางค์ฮือละอ่อนไปเล่นสไลเดอร์โหบ่โหแล้วสุไปวักเอาละอ่อนมันก็ไปจ้างอย่างเงี้ยได้น่ะ
โหละเก็บค่าพันทาง
โอ้ยเอาไปได้ไปเล่นสไลเดอร์อย่างเงี้ยละกะ
น้องพลอยน้องเพชร
ครับไม่หยัง
ครับเดี๋ยวขอที่ย่ามาฮึลุงครับเนอะลุงเนอะ
โอ้ ครับอ๋อ เอ้ยไปจุละอ่อนเนี่ยไปเลยไอ้ธวัช มาเอามาซาว
ฮะ
มา
โอ้อะ
เนี่ยเอออันกะอืม
ไอ้อย่างล่ำเหลือเนี่ย
ธรรมดาคนใบอ่ะเปิ้นฮื้อสองใบมาฮื้อคนเดียวยังใหญ่อ่ะ
เพิกไหนเพิกนั้นเพิกสู่กันเนี่ยเอาตั้งเพ
อ๋อไหมกะ
เออแบ่งกันเนี่ยกลางเวทีเนี่ย
ทำโม ดู
เออเนี่ยนี่มาต่างหาแน่นอนนี่มาละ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 เออเอ
อ่ะ อันนี้ เปิดมาเอาเก้าอี้ เออ
อ
สะใจดีแล้ว
มาเอาเก้าอี้
น่ะ
ก็มาจุเขาใจดี
โอ้ยเนี่ยใดมันอยู่นี่แดดมันส่องอยู่เนาะแม่เนาะเบิดกะกะบอกหมอกบ้านเฮานี่บ้านม่วนเลยอย่าบอกเหีย
แม่นะ
อืม
กินไปตานไปอย่างอีแม่นี่เนาะแม่เนาะ
หัน
อ่ากินไปตานไปม่อนอกม่อนใจ
เจ้า
นี่อย่างไอ้นี่เกิดมาจัดเมินนี่บ่หันไปหาเงินเข้าปัจจาสักเตื้อ
อ๋อล้อ
เพราะฉะนั้น เปิ้นบอกว่าใช้หนี้ชำระหนี้ตามกฎหมายเนี่ยพระเขียนไว้นี่เตือนเวิร์น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเปิ้นไม่ใช่คือเก็บสตางค์อ่ะ
อ้อย เออเก็บ
อ่า
แล้วไว้ไหนอ่ะ
เอาจากซอกอ่ะ
เออ
อ๋อ
โอ้มันลวกเฮ้ยอ๋อ
เงินหนอเงินมีอำนาจล้นฟ้า
หัน
ตกใส่หินหินอ้า ตกใส่หญ้าหญ้าตาย
หัน
ตกใส่ชาวจี คัน
หูโอ้คัน
เออคันหูวุ่นวาย
คัน เออคันหู
ตกใส่แม่ไม้นอนหงายเซนเบน
หัน
ตกใส่นักห้องนักห้องถอดกระโปรง
อ๋อ
ตกใส่สาวลำวงแฝงก้นแงะก้นเงินตกใส่ไม้ต้อนกลายเป็นไม้แป้นตกใส่เขียงหน้าแว่นกลายเป็นหลับควาย อันเนี้ย
ควายแต่ควายบ่าได้
อำนาจเงิน
อ๋อ
อ่า
อำนาจเงินทองเนาะ
อ่า ขอเฮอคุณย่าคุณยายแม่น้องเพชรน้องพลอยและก็น้องเพชรน้องพลอยจงอยู่ดีกินหวานตั้งนี้ต่อวันไปหน้าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
โอ้
พญาปัญญา
ฮัน
ขอให้ห้ำเฮียนหนังสือเก่งๆ
อ๋อไอ้ฮัน
เป็นดังที่ตั้งใจครูบาอาจารย์นายร้อยนายพันอ่าเป็นไปตังด็อกเตอร์
อ๋อดี อ๋อ
อ่าได้การได้งานดีๆเนอะน้องเพชรน้องพลอยเนอะ
อ๋อ โห
อ่าครับ
ไอ้ธวัช ก็คนเปิ้นมาเอวไปสิบเจ็ดหมู่บ้านคนมีเป็นร้อยก็ห้ำกับน้องเพชรน้องพลอยอยู่หันน่ะแล้วยังได้ยังแบบปานปอนเฮ้ยเปิ้ลนี่เปิ้ลที่เปิ้ลไหวก็ออกกันแง่กันน่ะเออ
อ๋อ น้องมนต์นี่กะ อ่าสิบเจ็ดหมู่บ้านที่อยู่ตั้งหน้าเวทีตั้งนี้ต่อวันไปหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หัน
วันนี้วิเศษก็ขอให้บุญกินบุญตานครั้งนี้ได้ปกได้ห่มตึงหน้าตึงหลังตึงปู่ตึงลุงตึงลูกตึงหลานขอให้ได้อยู่ดีกินหวาน
หัน
เพราะว่าตั้งอกตั้งใจมากินมาตานพ่องก็ตานเขาวัดร้อยบาทพ่องก็ตานเขาวัดห้าร้อยบาท
โอ้
พ่องเป็นต้นเงินต้นเงินต้นคำเขาวัดมาหยาบหยาบพ่องก็ตานจะเป็นหมื่นบาทพ่องมีนักมีหลายก็ตานเป็นแสนบาทจะบางพ่องอย่ามากินมาเอวหงตาน เป็นคาบสองคาบจะบาตานสักบาทก็ตึงมี
โอ้ ตานกะมีกะ
อันติอูนี่คือจ้างปีจ้างซอ
อ๋อใจโป้ป